ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วก๊อฟติงลี่เบสคาร์ครับผม วันนี้เรามานำเสนอตัว Toyota Platinum 2.4E ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้ครับ เป็นโฉมปี 2015 ตัวนี้ขออภัยครับเป็น 2016 ไป เดี๋ยวผมพาดูรถได้เลย ตัวนี้เป็นสีเทานะ สวยมากก็บอกเลยไมล์น้อยมากครับ มาตามมา นี่ดูไฟตานะ ดูโฉมของมัน นี่เลย วันนี้เป็น smart cab นะครับ เปิด cab ได้ด้วย ภายในสวยครับ สะอาด รถใหม่ๆเลยครับ คันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ เลขไมล์ เท่าไหร่ เดี๋ยวผมดูให้ปึ๊บ เครื่องยนต์สตาร์ท ติดง่ายมากครับ ดูครับเลขไมล์อยู่ที่ 149,000 กิโลครับผม ภายในเบาะเป็นเบาะผ้าครับ ยังไม่เป็นเบาะหนังนะ เป็นเบาะผ้าเดิม ด้านหลังเป็น smart cab สวยครับ ภายในสีดำมาพร้อมกับตัว Carryboy ครับ ด้านหลัง ด้านหลังเป็นตัว Carryboy เป็นไง สวยไหมถูกใจไหมมาพร้อมกับ Carryboy เลย นี่ สีเดิมนะ สีสวยมากเป็นตัวแพลตินัม Toyota Hilux Revo ตัวนี้นี่ Carryboy ดู ด้านในข้างหลัง เป็นไง เดินมาดูด้านนี้เลย เครื่องยนต์ดีเซลครับผม ฝั่งคนนั่งซ้อนมั่ง สวยไหม เบาะผ้าสวย คันนี้นี่เครื่องยนต์ 2.4 นะ เป็นเครื่องดีเซล ชอบกันไหมเอ่ย ราคาไม่แรงครับ คันนี้ เพียง 499,000 บาท นี่ ผ่อนประมาณหมื่นนิดๆ ได้รถใหม่ๆเลย สวยๆ มาเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างว่าเครื่องยนต์เป็นไงสวยไหม สะอาดไหม เป็นไง เครื่องยนต์สะอาดกริบเลยนะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยรถเนี่ย พูดง่ายๆคือ รถใหม่ๆเลย ดูจาก ด้านเครื่องยนต์ข้างในนี่ตากล้องส่องดูด้านข้างเครื่องยนต์ให้หน่อย ดู โครงประกับ ตัวคานหน้า น็อตอะไรยังครบเลยนะน็อตไม่เคยขยับเลยอะ รถใหม่มากคันนี้ราคา 499,000 บาทสวยๆปี 2016 ไฟตามาเป็นไฟตาโปรเจคเตอร์ ไฟตาโปรเจคเตอร์เป็นไง ใหม่กริบสว่าง ถ้าใครสนใจนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยที่ติงลี่เบสคาร์ครับผมเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้ เบอร์เนี่ยจะอยู่ข้างใต้นี้เลยเดี๋ยวผมให้เบอร์ไว้นะ ตัวเนี้ยบอกเลยว่าได้ไปเนี่ยคือคุ้มมากไมล์น้อยและรถใหม่เอี่ยมเลยอย่างที่เราเห็นเกียร์ออโต้ขับสบายขับขี่สบายแน่นอน แล้วพบกันครับว่าผมจะมารีวิวคันไหนอีก ถ้าถูกใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับติงลี่เบสคาร์บางปู สมุทรปราการติดขนส่งบางปูครับผมอยากดูรถติดต่อเข้ามาแล้วผมจะพาดูครับสวัสดีครับ